เห็นบ่พ่อถือละสองอัน <laughs> เอาเปรี้ยวป่ะเนี่ยเอายาคูเอา
เปรี้ยว
เอายาคูเอาจับเอา ครับ เอายาคูครับ
เปรี้ยว
นี่ไงเปรี้ยว นี่ก็เปรี้ยว เอาหนม อย่าเพิ่งกัด อย่าเพิ่งกัด <laughs> มาพ่อถือให้
อืม
พ่อถือให้ อย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ เอาหนมอะไรครับ
อืมอืม
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน ไปจ่ายเงินซะก่อน ไปจ่ายเงินก่อนครับ ไปจ่ายเงินก่อนจะกินได้ เอาไว้ก่อน
อืมเอ้ย
โอ้ย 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 <laughs> เอากัดสอดใจ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อเอาตัวใด
ฮิ
เอานี่ปะ
นม
นี่ปะ
นม
เอาขาไก่ปะพี่เชาตัวนี้พี่เชานี่ นี่โดรายากิเนี่ย นี่ลูกโดรายากิจับ เออ <laughs> หอม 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 หอม
อืมอืม
จ่ายตังค์ก่อน
อืม
ครับผม
ได้
จ่ายตังค์
บุรีดูเลย
จ่ายตังค์
ได้
จ่ายจ่ายจ่าย <laughs> จ่ายครับ
ได้